พี่น้องครับ วันนี้เราทีมงานม่วงครับ จัดชุดนะจัดชุด ไปเข้าขุนที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับ ชุดนี้เป็นวัวแบบไหนนะอาม ราคา 50,000 กว่า เน้นชาโลเล่หรือว่าเน้นใหญ่ นี่นะครับจะไปเข้าขุนนะครับ ลูกค้าประจำของเราครับ ลูกค้าประจำสั่งแล้วสั่งอีกครับ ไปแล้วมีกำไรก็กลับมาสั่งต่อนะครับ วันนี้จัดไปน่าจะประมาณ2รถนะ ทำยาเสร็จแล้วนะ ทำยาเสร็จแล้วครับ มีถ่ายพยาธิ มีวัคซีน มียาบำรุงครับ แล้วก็ยาฝังหูครับ ฮอร์โมนลดการคึกนะครับลดแล้วก็เร่งให้เจริญอาหารนะครับ เร่งการกินได้ด้วยนะครับ พร้อมนะครับ พร้อม ผมว่าไปถึงก็ลงรถเทอาหารได้เลยนะครับ คนซื้อก็มีหน้าที่ให้กินอาหารอย่างเดียวพอ นะครับ เพราะว่ายาของทีมงานม่วงจัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูวัวชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชั่งน้ำหนักกันนะ ว่าตกกิโลกรัมละกี่บาทเดี๋ยว
ครับเปิดเบาะเอากระตักหน้ารถมาด้วย
ไม้กระตัก นี่ครับโครงใหญ่ๆนะครับ ชุดนี้ 50,000 กว่าครับ
ในเบาะรถนะข้างหลังอะ มาสอนหน้าด้วยเนาะ ซื้อมาหมื่นกว่าละมั้งน่ะ เดี๋ยวก็ซื้อมาหมื่นกว่า กระตัก
<laughs> ชุดนี้จะใส่กี่ตัวพี่อาร์ม จะใส่กี่ตัว15 ตัวครับหมดหรือไม่หมดไม่รู้นะจะใส่15 ตัว ดูเอาครับ วัวใหญ่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นให้ตรงลูกไปให้ตรงลูก นี่ตัวนี้จะเป็นเล่มั่นเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นเล่มั่นเนาะพี่น้อง เข้าแล้ว ปึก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  โอ้ใจเย็น ภาพรวมถึง 55,000 ไหมอ่ะ
ไม่ถึงอะ
ไม่ถึงเหรอ ภาพรวมไม่เกิน 55,000 นะ
มีเกิน 35,000 อยู่
ชาวเล่ใหญ่
2-3 ตัวเองอะ นั่น50,000
โอ้โห โอ้ตัวนี้ โอ้อันนี้แก่ใช้ได้เลย โอ้โห เอายัง
อยู่บ้านคนที่ไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คนที่ผ่าน ตัวเนี้ยไอเล่นี้
แดงเนี้ย
อยู่บ้านมันโอ้โห
แดงเนี้ย
โอ้โห
เส้นนี้มันเชือกอะไรไม่รู้เดี๋ยวจะขอแก้ครับขึ้นมาแข่ง เชือกอะไรไม่รู้แข่งเยอะ แข่งเยอะ
เอาไป จัดไป อุ้ย ตัวนี้เท้าไว
12 ตัวเต็มที่
หนูเพชรกัดได้12เหรอ
เป็น
อ่ะตัวนี้ไม่เอาไปเที่ยวหลังนะ
ตัวนั้นชุดเล็กนะอันนี้ชุดใหญ่นะ นี่ชุดใหญ่ใช่ไหมอาร์ต
ครับ
โอ้โหใหญ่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 
ไอ้ตาดำโทรมา
ว่าไง
โทรศัพท์ลืมไว้ในเครื่องซักผ้า
แล้วยังโทรได้อยู่ แล้วยังโทรได้อยู่
โทรได้
แล้วไปขึ้นตรงไหนต่อเนี่ย
คอกเรา
แค่นี้ใช่ไหม ตรงนี้แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวโอเคนะครับเดี๋ยวไปขึ้นกันต่อนะครับ ตัวนี้ตัวที่9ครับผมพร้อมจะขึ้นรถแล้วครับบนรถมี8แล้วครับไป เชิญครับพี่ ตัวนี้ใหญ่จริงครับ ตัวนี้ใหญ่แน่ ตัวเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่อาร์ต
ยังไม่ได้ทำกัน
ยัง
ยังไม่ได้ดูเลย
<laughs>
นี่เกิน60,000แล้วถ้ามันแบบ
เกินไหมเกิน 55,000 ไหมอาร์ตคิดอ้าว
ใกล้เคียง
อาร์ตว่าเกินอีก
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ระวังระวังอาร์มระวัง
ยังเลย เอาคนออก
แล้วข้องไหนครับ สเปคเวียดนามนะแบบนี้นะพี่น้อง ขอจะไปขุนใหญ่ๆเลยครับขายให้เวียดนามนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮึดคนจริงอะ
รู้แอดเลย
ตัวไหน ตัวนี้เหรอโอ้โห ไม้กระตากอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างในเจ็บ ไปละไปละ
กลัวกลัวกลัว ตัวนี้ไหมที่นะลุงว่าจะให้ขายเป็นพ่องัว ไม่ใช่เหรอ ตัวพ่องัวขายไปยัง อ่ะ ขายแล้วใครซื้อ
การเก็บ
คาราเกะซื้อเท่าไหร่
50,000
อย่างตรงไหนครับพี่
ไอ้จูงมันขึ้นนี่ดีมั้ง ไอ้เล่ใหญ่
เอา เดี๋ยวมาอีกนะครับเดี๋ยวสักครู่ ชาโลเล่นี่อีกหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่ง แค่นี้ใช่ไหม หัวออกหัวออกหัวออก เดี๋ยวเราปิดให้แล้วมีตัวไหนกัน นี่อยู่ในชุดเล็กใช่ไหมอาร์ต โอ้ทุลักทุเลเหลือเกินเอา เหรอ 2,020 บาท เออ รอแป๊บ
พอแล้วมั้งพี่ตั๊ก ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหม
เออ
เอาได้ไหม ไอ้หัวมนไหมครับ
1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตัวนี้ นี่ตัวที่15ใช่ไหมพี่อาร์ม โอเค ไปได้ไหมครับอีกตัวได้ไหมครับ ไม่น่าได้เนาะ สนใจมาดูนะครับอยากได้วัวเข้าขุนนะครับ มาดูที่ตลาดเรานะครับวันพุธนะครับให้มาพุธตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ชุดนี้เป็นใบสั่งครับของทีมงานม่วง
ตัวเหลืองหัวมน
สั่งให้ทีมงานม่วงหาให้ครับจัดหาให้ เขาใช้ประมาณกี่ตัวอาร์ต
ดูไว้
100 ตัว วันนี้ไป15
วันนี้ไป30
30เลย
กี่ตัวแล้วอ่านทั้งหมด
15แล้วครับบนรถนะครับบนรถ15แล้วนะ
รุ่นเกจิทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่มีสามเณรเลย
เกจิทั้งนั้น ชั่งน้ำหนักให้ด้วยใช่ไหม จัดไป
โอกาสมีโอกาสเปิด
ฮะ
เขาให้เราซื้อ
อะไรนะ
โอกาสแล้วเกี่ยวพวกนั้นเขาซื้อน้อยเขาซื้อแค่4 ตัว 5 ตัว ซื้อได้เยอะกว่า
คือตะเกียวเขีย
โอกาสยังไง
วันนี้มันไม่มีใครซื้อมาลอยต่อ
อ๋อวันนี้ไม่มีใครซื้องัวลอยโตเลยเหมาะเลย
พวกเขียวพวกนั้น
เลยได้เยอะไปเลย
เขาซื้อ 3,000
ดี เขายังใหญ่ เอาจะเป็นตังค์ไม่ได้ยังไง
พ่อวัวใครซื้อไปกระเกต ไม่อยู่คนใกล้เคียงเองเนาะ ไม่มีใครโทรหาเลยเหรอ
ยังไม่มีเลย
ไม่มีใครโทรเลยไง
ยังไม่ได้ลงมั้ย
ลงไปแล้ว ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เล็กสุดเนาะ หรือว่าคนละชุดชุดเดียวกัน แต่เป็นตัวเล็ก
เที่ยวหลังแน่นเต็มไหม เที่ยวหลังเลยว่ากี่ตัว
เครื่องหลังเลยกี่ตัวอัด
15 16นี่แหละ
งั้นเอาไปเที่ยวหลัง ไม่ต้องเอาไปแน่น
โอเคไปเที่ยวหลัง15ตัวครับเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันเนาะ ครับผม
เขานี่ก็ได้ครับเปิดจะไปวัดเขา
น้ำหนักมาแล้วนะครับรถหนักนะครับรถหนัก 9,130 กิโลกรัมนะครับหาร15เท่ากับ608กิโลกรัมครับผมราคาวัวนะครับเฉลี่ยให้แล้วรวมยานะรวมค่ายาทั้งหมดนะครับ 57,500 บาทครับ 57,500 บาทต่อตัวนะครับ15ตัว608กิโลกรัมนะครับเฉลี่ยตัวละ608กิโลกรัมก็ตกกิโลกรัมละ94บาทครับไม่เกิน95ครับผม ราคาซากนะครับราคาซากวัวชุดนี้ กิโลกรัมละ94บาทกว่าๆไม่เกิน95บาทครับ โอเคนะครับชุดนี้จะไปส่งที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจทีมงานม่วงและตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับผมคลิปหน้าเจอกันครับว่าจะเป็นวัวแบบไหนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม
เอาแล้ว